สวัสดีครับท่านผู้ชม กะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เที่ยงเที่ยงวันนี้ คุณตาวิถีไทยก็พามาพบกับ ต้นพลูอีกชนิดหนึ่งเนาะครับเนาะ อันนี้คือพลูอะไรหรือคุณตาวิถีไทย นี่คือพลูหัวใจเห็นไหมเป็นรูปหัวใจ หัวใจแนบอุรามันว่า <laughs> เออโอ้มาฟังเบิ่งชื่อของต้นพลูหัวใจแนบอุราอุราคืออกนะแนบอกอืม หัวใจแนบอุราแนบอกหัวอกอ่า ปะซื้อมันคัก เพราะว่า พลูหัวใจแนบ ด่าง ตัวนี้ มีบางเว็บไซต์บางท่านบอกว่านี่คือต้นไม้มงคลชนิดหนึ่งนะ พลูหัวใจแนบอุราด่าง ปลูกไว้ที่ไหนก็จะเป็นมงคลที่นั่นเสริมดวงเสริมสง่าราศีนะ อ่า นอกจากจะเป็นต้นไม้มงคลแล้วบอกว่าหัวใจด่างเห็นไหมนี่ลายของเขางามนี่เบิ่งท่านผู้ชม อืม ยังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศด้วยนะ เพราะว่าเท่าที่เรา เรียนมาในสมัยประถม เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เบื้องต้น ต้นไม้มีคุณสมบัติอะไรบ้างหนึ่งเขาคลายออกซิเจน นะเหตุให้เฮาที่อยู่ใกล้ๆนี่รู้สึกสดชื่น เพราะมีออกซิเจนไหลออกมา ทุกต้นใช่ไหมคุณตาวิถีไทยถูกต้องครับทุกต้นนะ นอกจากจะเป็นไม้ ฟอกอากาศแล้วนะยังเป็นต้นไม้อ่าอ่า เรียกว่า ประดับสวยงาม เวลาที่ปลูกไว้ในกระถาง ในโชว์รูมในห้องรับแขก ในโรงแรมต่างๆจะมีต้น หัวใจพลูหัวใจแนบอุรานี้ ประดับอยู่เนาะ ส่วนใหญ่ก็สิอยู่ในห้องอาหารที่เราเห็นนะอยู่ในห้องอาหาร ตั้งไว้บนไอ้ ตรงคล้ายๆกับว่าตรงเสา อ่าหรือว่าตรงตรงที่เป็น โชว์นะเป็นบ่อนโชว์ ในห้องอาหารสิมีพวกต้นไม้มีดอกไม้มีอะไรโชว์ตั้งไว้นะ คนที่กินอาหารก็สิรู้สึก มีความสดชื่นเมื่อมีต้นไม้อยู่ และก็กินข้าวได้หลายว่าง่ายๆไปแซบกินข้าวก็แซบได้เบิ่งต้นไม้งามๆ <laughs> เออ ไม้มงคลไม้ฟอกอากาศไม้ประดับสวยงามและยังบ่พอ คุณครูบางโรงเรียน ยังเอาพลูหัวใจแนบอุราด่าง ต้นนี้นะ ไปไว้ในสวนพฤกษศาสตร์ของโรงเรียน เวลาที่นักเรียน ถึงชั่วโมงเรียนมาครูก็สิพาไปวันนี้เราจะไปวาดและระบายสีต้นพลูหัวใจแนบอุราด่าง ที่อยู่ในสวนพฤกษศาสตร์ของเราเพิ่นว่าเออ แล้วก็เรียนเกี่ยวกับวิชาการงานพื้นฐานอาชีพ วิธีการปักชำวิธีการแยกต้นขยายพันธุ์ ในวิทยาศาสตร์เอ่อวิทยาศาสตร์เบื้องต้นก็เรียนเกี่ยวกับหน้าที่ของแต่ละส่วนของต้นไม้ ของพลูแนบหัวใจอุราด่างตัวนี้อืม ใบมีหน้าที่อะไร ก้านใบมีหน้าที่อะไรตัวนี้ ลำต้นมีหน้าที่อะไรรากมีหน้าที่อะไรนะในแต่ละส่วนครูก็สิมาอธิบาย ให้นักเรียนได้รู้ได้รู้จัก วิชาอื่นๆได้ไหมได้ อยู่ที่คุณครูสิบูรณาการกับเข้ากับวิชาใดนะ บางที่บางแห่ง เจ้าของเขาเรียกว่าเจ้าของร้านขายต้นไม้ หรือว่าตลาดนัดต่างๆนี่ก็สิมีคนเอาต้นพลูหัวใจแนบอุรานี่ไปขายไปจำหน่ายได้ เพราะว่ามันเป็นต้นไม้เศรษฐกิจขายได้เป็นราคาสังเกตเวลาที่เรา พิมพ์เข้าไปนี่ ชื่อหัวพลูหัวใจแนบอุรานี่ด่างนี่มันสิมีตัวเลข ตัวเงินอยู่ในหันพร้อมนะตัวเลขตัวเงินอยู่ในหัน แสดงว่าเป็นต้นไม้ที่มีคุณค่ามีราคาได้เพิ่นนี่บ่แม่นต้นไม้เกลียวกราดสิย่างไปตามถนนหนทางหรือสิพบบ่มีนะบ่มี เป็นต้นไม้ที่จะต้องเฉพาะเจาะจง หามาปลูกเท่านั้นถึงจะมีอืมเห็นบ่ หรือ เอาไปฝาก เอาไปเป็นของฝากของที่ระลึกเนื่องในโอกาสวันเกิด วันแต่งงาน วันขึ้นบ้านใหม่อ่าหรือย้ายไปรับตำแหน่งใหม่นี่ เอาไปมอบเป็นของฝากของที่ระลึก หรือเวลาที่คนมาเยี่ยมบ้านพักโฮมสเตย์มาเยี่ยมบ้านสวนรีสอร์ทเศรษฐกิจพอเพียง มีต้นหัวใจพลูหัวใจแนบอุรามอบให้คนละหนึ่งต้นเห็นบอก มันเป็นอะไรที่ประทับใจ คุณตาวิถีไทยจะมอบ ต้นหัวใจแนบอุราพลูหัวใจแนบอุราให้กับคณะที่มาศึกษาดูงานคนละหนึ่งกระถางว่าสันปาทิทุคุณตาเพื่อนนี่คือใจดีแท้นะ <laughs> ขอบน้ำใจพวกเธอมากๆ ที่เอาต้นพลูหัวใจแนบอุรามาฝากยาย ยายก็คิดอยู่เหมือนกันว่าจะเอาอะไรนะ มาทำคอนเทนต์ลง ยูทูบ ก็ได้หัวใจแนบอุราพลูหัวใจแนบอุราที่บุกเธอมาฝากยายนี่แหละ จะทำคอนเทนต์พอดีขอบน้ำใจจริงๆ ยาย ยูทูบเบอร์นะ เออเอาไปลง YouTube นั่นนี่นี่นั่นเอาไปฝากยาย อ่าฝากคุณตา อืมหรือคุณตาเพิ่นมอบให้ในโอกาสที่คณะศึกษาดูงานมาเยี่ยมสวนของเพิ่นนะ อ่าได้การ เอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีเมื่อหุ่งเมื่อหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และกญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และกสัมภเวสี ผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับพระเอก ของเรื่อง ในเที่ยงวันนี้ก็คือ พลูหัวใจแนบอุรา ด่างไม้มงคล ไม้ประดับสวยงาม ไม้ฟอกอากาศ ไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้ เป็นของฝากของที่ระลึก ครับ ท่าน ผู้ชม